สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูบอมนะคะในภาคบ่าย วันนี้นะคะครูบอมจะพาเด็กมาเล่านิทาน เด็กพร้อมฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นโมกับข้าวตูนะคะกำลังเล่นโยนบอล โอ้โห สนุกมากเลย แต่แล้วค่ะก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงร้องดังฟังทุรนทุราย เอ๊ะ นั่นติ๊งโหน่งกับโลมานี่ พากันวิ่งไล่หมาน้อยกันอย่างเอาเป็นเอาตาย หมาน้อยนะคะก็หืดก็หอบ เป็นเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ ให้ใครมาทำร้าย ติ๊งโหน่งนะคะได้ง้างหนังสติ๊กค่ะเล็งมาที่โลมา แต่ก็ไม่โดนโลมาค่ะทำให้น้องหมานะคะปลอดภัยค่ะ ลูกหมาน้อยตัวขนฟูนะคะ กระโดดเลียแก้มข้าวตูค่ะ จนข้าวตูเนี่ยดีใจ แต่ข้าวตูนะคะก็ยังไม่คุ้นก็เลยได้แต่หัวเราะค่ะ ต่อมานะคะไม่รู้ว่าเป็นหมาของใครคงจะหิวน่าดู ก็เลยให้อาหารนะคะจนอิ่มสบายเลย ทั้งสองนะคะได้เกิดความคิดค่ะ ถ่ายรูปประกาศติดตามต้นไม้ตามหาเจ้าของที่ทำหายค่ะ พอกลับมาบ้านนะคะนโมกับข้าวตูนะคะ ก็เล่นสนุกกับน้องหมาค่ะ ตั้งแต่เช้าจนสาย จนได้ยินเสียงกิ้งกอง เสียงออดดังลั่น โอ๊ย นั่นใครอ่ะ ถือใบประกาศมาด้วย คุณแม่เลยบอกว่า พี่คนนี้นะคะ คือเจ้าของหมาน้อยค่ะ ได้ตามหลายมหาซอยแล้ว ดีใจได้เห็นป้าย ต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนจริงๆนะคะ ที่เป็นเด็กดีไม่ทอดทิ้งน้องหมาค่ะ เจ้าของนะคะได้อ้าแขนรับน้องหมา น้องหมาก็กระโดดหาเจ้าของค่ะ นโมนะคะ รู้สึกภูมิใจมากๆเลย และยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ได้ทำสิ่งดีๆแล้วสบายใจ เด็กๆชอบกันไหมคะ ก่อนจะลากันครูบอมขอฝากกิจกรรมการเรียนรู้และการบ้านนะคะ ชุดบันทึกร่องรอยเล่มสองหน้าห้าให้เด็กๆนะคะ ขีดกากบาทตัวเลือกของภาพความสัมพันธ์ แล้วก็ฝากกิจกรรมสร้างสรรค์ใบงานหน้า ยี่สิบหก นะคะ ให้เด็กๆระบายสีหน้าที่ของบุคคลในครอบครัว ครูบอมนะคะ ขอฝากกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบในคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ